ถมดินใหม่ต้องทิ้งไว้นานไหมครับ กว่าจะสร้างบ้านได้
ถมดินใหม่นะครับ ถ้ามีการบดอัดให้ดีก็ไม่ต้องทิ้งช่วงนะครับ การบดอัดก็ถือว่าเป็นต้นทุนนะครับ บดอัดไปทีละชั้นละชั้นเราสามารถระบุให้ผู้ที่มาบดอัดได้ว่าต้องการความแข็งแน่นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีตั้งแต่ แปดสิบ เก้าสิบ แม้กระทั่ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะให้ความแน่นมากๆนะ อย่างเช่นจะเห็นตัวอย่างพวกการทำถนนนะครับ ก็จะมีการบดอัดซ้ำหลายครั้ง พรมน้ำลงไปก็บดอัดอีก ถ้าบดอัดได้ขนาดนั้นนะฮะ ก็ถือว่าสร้างบ้านได้เลยนะครับ รวมทั้งบ้านยังไงก็ต้องมีการตอกเสาเข็มอยู่แล้ว ก็ให้วิศวกรที่นั่นคำนวณนะครับ ว่าจะตอกเสาเข็มลึกเท่าไหร่อย่างไร ในกรณีที่ไม่บดอัดนะครับ ก็ปล่อยให้เขาทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง ปีก็ได้ครับ ให้ดินเขาค่อนข้างแน่น เจอฝนเจออะไรนิดนึง สองปีก็ถือว่าพอสร้างบ้านได้นะครับ เรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อคดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทาง พร้อมส่งมอบบ้านน็อคดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ